ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย โหแรงมาก ตายไปซะ นี่โอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยโหนี่ความสามารถมึงโหดมากกว่าดาบ Netherite กูอีกนะ
แฟนคลับ Official
นะครับก็สวัสดีกันด้วยนะฮะก็วันนี้ในเกมของ Minecraft กันนะครับก็อยู่กับผมไมกี้นะครับผมก็คือวันนี้ผมไปเจอ Datapack ตัวหนึ่งมาครับทุกคนเป็น Datapack ที่สุดโต่งก็เลยนะครับที่เป็นไม่มีอะไรจะสุดโต่งเท่านี้มาก่อนแล้วในชีวิตนี้นะเป็นดาบที่แบบว่าเฟี้ยวอีกแล้วครับทุกคนช่วงนี้คือ top form จริงๆเกม Minecraft คือมีอะไรใหม่ๆมาเต็มหมดเลยนะโอเคครับทุกคนเราจะเอาดาบทั้ง8เล่มอ่ะใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็เว้นตรงกลางไว้นะครับเพราะว่ามันจะได้ดาบที่สุดโต่งมาครับผมมันก็คือดาวกระจายวงจักรนั่นเองแทมแทมแทมนะครับทุกคนคือความสามารถมันไม่ได้มีแค่ความแรงอย่างเดียวนะครับมันสามารถปาดาวกระจายนี้ได้ด้วยนะครับก็คือสามารถทำลายต้นไม้นี้ได้ทั้งแถบเลยนะครับ3 2 1 โอ้ my god ดูสิครับว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยโอ้เราได้ไม้ฟรีโดยที่เราไม่ต้องใช้มือตัดมันเจ๋งเกินไปแล้ว โอ้ดูดิครับทุกคนแล้วก็มันก็จะเหมือนกับโล่กัปตันอะทุกคนมันปาเวลาเราปาไปมันก็จะกลับมาให้ที่แขนเราเลยอะไรประมาณนั้น3 2 1ดูนะครับนี่แล้วก็มันก็กลับมาที่เดิมเขาเรียกกันไม่ทิ้งแบบไม่ทิ้งครอบครัวไม่ทิ้งพ่อแม่ฟาร์มในหมู่บ้านนะครับเอ้ยมันลืม game mode 0เลยไป game mode 0จากนั้นเราก็จะทำการฟาร์มในหมู่บ้านนี้นะครับแล้วก็เราจะไปตีมังกรกันเดี๋ยวแม่งเราจะใช้ดาบนี้เล่นสนุกสนานยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในคลิปเลยแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอเอาอาหารตรงนี้ก่อนนะครับอาหารชั้นเลิศนะครับทุกคนตรงนี้ผมบอกก่อนเลยใช่ไหมเจ้าไก่น้อยอย่าบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะมันจะมืดแล้วเหรอวะเนี่ยแม่งเพิ่งเปิดคลิปมาได้ประมาณ1นาทีเองนะท้องฟ้าเอ๋ยน่าจะมืดแล้วเหรอไม่ได้เจ้าไก่น้อย เอากูเดี๋ยวกูปาตรงนี้ทำไมไปทางนั้นนะ คนเห็นไก่ตัวนั้นไหมนะครับผมจะใช้ <coughs> ความสามารถนี้นะครับในการปาไปไก่เจ้าไก่อยู่นิ่งๆเถอะนะไม่โดนเว้ยเฮ้ยเจ้าวัวตรงนี้ทุกคนว่าโดนไหม ไม่โดนเว้ยกาชิมันเลยฮะ เฮ้ยโดนโอ้โหแต่เลือดแบบเลือดพุ่งอ่ะเฮ้ยตรงนี้นะโกเลมตัวนั้น โอ้โห ทีเดียวตายด้วยความแรงของมันนี่มันช่างสุดยอดจริงๆและเดี๋ยวคืนนี้ไม่มีใครเฝ้าหมู่บ้านโอเคผมจะเป็นคนเฝ้าหมู่บ้านเองแม่งผมไปฆ่าโกเลมเฉยเลยขอโทษนะครับโอ้ย iron sword มันเฉยๆแล้วว่ามันไม่โหดเลยอะ iron sword อะผมมี netherite sword แล้วมันก็ god แล้วอะตอนนี้โอ้โหแต่ดูทางเลยครับทุกคน ทำทางเพิ่มทำทางเพิ่มเอ้ยเดี๋ยวเราหาเพชรง่ายขึ้นเลยไหมเนี่ยถ้าเรามีอย่างเงี้ยลองดูแล้วกันนะครับไม่เสียหายเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ โอ้โหเดี๋ยวคือบล็อก coal มึง แม่งอย่างกับแบบไปฆ่าฟัน monster อะเวลาผมฟันพวกเนี่ยทุกคนดูนะพวกบล็อกที่เป็นแร่มันจะแบบเหมือนติดสถานะเหมือนฟันแบบฟันคนจริงๆอะฟันพวก monster อะไรเงี้ย เนี่ยดูเห็นไหมมีเลือดด้วยบล็อก coal ก็มีเลือดเหมือนกันนะเนี่ย ไปทุกคนเราลงไปหาเพชรกันดีกว่าเนี่ยมาแข่งหาแร่ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอทิ้งก่อนนะครับเผื่อมัน bug เดี๋ยวมันแบบไม่เข้าตัวผมขึ้นมานี่คือผมเศร้าเลยนะโยเนียเนี่ยครับผมเหมือนค้อนโยเนียของทอเทพเจ้าสายฟ้า นี่วายเท่าไหร่แล้วอะวาย26แล้วไปไปเรื่อยๆเลยแล้วกันมาเป็นทางเลยครับโอ้ยถึง bedrock เลยเหรอเนี่ยเฮ้ย bedrock มันสามารถทำลายได้ปะ เฮ้ยทำลายได้ ไม่เห็นไหมทุกคนมัน bug อะดาบผมหล่นลงไปเลยโยเนียลูกพ่อแล้วพ่อจะเอายังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับดวงซวยจริงๆฮะเดี๋ยวทุกคนขอทิ้งของไปก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดการ bug เกิดขึ้นเหมือนเมื่อกี้ได้นะครับนี่ก็อาหารชั้นเลิศนะครับเก็บมาก่อน redstone ก็ไม่ได้น่าจะเอาไปทำอะไรได้ด้วยนะเก็บทิ้งไปเราจะใช้ดาบนี้หาเพชรกันดีกว่าทุกคนวันนี้ โอ้โหอย่างกับเอ็กเลยนะครับทุกคนแม่งแบบ หาง่ายเกินพูดไม่ทันขาดคำด้วยนะเมื่อกี้แบบเราจะใช้ดาบนี้หาเพชรกันปุ๊บกดไป2ครั้งคือเจอเลยครับได้ไหมครับ ไม่ได้ด้วยฮะมันแบบเหมือนมันไกลมันใกล้เกินอะไรเงี้ย เฮ้ยอย่านะอย่านะเราจะไม่เล่นอย่างนี้กันนะผมมีที่ขุดอยู่นี่ ชิวๆหาไปหาเรื่อยๆ โอ้นั่นลาวานี่นะไม่ไปทางลาวาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนมันอาจจะเกิดการบั๊กอีกผมต้องแบบระวังหน่อยเดินหลบ บล็อกได้ไหมเนี่ยต้องเดินหลบบล็อกเลยอะใส่บล็อกมาตรงนี้นะ ไม่มีเพชรเลยฮะ เฮ้ย diamond โอเค ตึ๊ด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 มี diamond อยู่ผมว่า ทำลายไปก่อน ทำไมอ๋อมีเม็ดเดียวเฮ้ยตรงนั้นมี diamond อีกครับบอลโหดาบนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับนี่เล่นมา6นาทีนี้ผมว่าน่าจะได้ iron ไม่ใช่ iron สิ diamond เร็วๆนี้แบบว่าแบบ full diamond อะขุดครับผม2เม็ด2เม็ดก็ยังเอ้ย3เม็ดครับ4เม็ดครับแถมมาให้อีกเม็ดหนึ่งก็ยังดีครับมา5เม็ดเลย โอ้ my god อันตรายนะเนี่ยเดี๋ยวผมขออยู่ห่างๆ game rule ก่อนได้ไหมเผื่อเดี๋ยวเผื่อไว้ก่อนทำไมเป็นทางอย่างนี้ล่ะแล้วฉันจะไปยังไงต้องต่อใช่ไหม ไปครับผมมี diamond อยู่8เม็ดแล้วนะครับน่าจะได้ชุดเกราะละ สู้กับมังกรเราต้อง full เพชรไหมเนี่ยไม่ต้องขั้น full ก็ได้เนาะแต่ขอมีของก่อน <laughs> ฉันทำลายทางอย่างนี้หมดเลยเหรอเฮ้ยดาบนี้เอาไปแข่งหาแร่ได้นะเนี่ย ขุดไปครับทุกคนเดี๋ยวก็เจอเองแหละเฮ้ยแต่มันไม่มีเลยเนี่ยแหละไม่ได้โอ้ยตรงนั้นมีครับทุกคนตรงนี้มีอีกอันนึงสวยน่ารักสวยน่ารักขอบคุณครับได้ diamond 15 เม็ดแบบง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ full เพชรก่อน10นาทีไหมตอนนี้ใช้เวลาไป7นาทีแล้วนะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บตอนนี้ได้19เม็ดแล้วครับอีกไม่กี่เม็ดละเราจะได้แบบกลัวตกตายเนี่ยบางนี้ไม่ได้ทุกคนต้องไปต่อต้องไปทางนี้ต่อโอเคมีลาวาว่ะอุ้ยโอ้ยเกือบแล้วไอ้สองเกือบตายแล้วไง ต่อไปต่อ เฮ้ยแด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 มันตกลงไปแล้วของมันเต็มอีกแล้วอ่ะไม่นะ netherite เดี๋ยวทุกคน3 2 1เดี๋ยวผมจะกลับมาครับทุกคนเราได้ดาบนี้มาแล้วโถเว้ยต้องตกกิ๊กสักกี่รอบเนี่ยทิ้งไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะของตกเหมือนเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ว่ามันจะครบ10 นาทีแล้วอะเฮ้ยตอนเมื่อกี้เห็น diamond อยู่แวบๆไม่ใช่ลาวา ขอร้องเถอะมี diamond ให้ผมกระดับผมสักนั่นมันโอเคไป let's go กันเลยรีบด่วนเลยด้วยฝ่าวงล้อมตรงนี้ไปเลยเนี่ยโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินนั่นมันโอ้ ขอหน่อยละกันนะครับครับ4 เม็ดด้วยไม่ครบด้วยขาดอีกไม่กี่เม็ด ขาดอีก1 เม็ดเอ้ยโอเค ครับโอ้1 เม็ดจริงๆด้วยนะให้มา1 เม็ดจริงๆครับทุกคนไปเราขอ full เพชรก่อนนะครับนี่พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะไม่ขาดสายโอเคเดี๋ยวทำถังน้ำอีกอันหนึ่งครับเพิ่มแบบว่าแล้วผมต้องขึ้นยังไงอะอย่างนี้เหรอเฮ้ยได้มันได้อยู่ ฉันต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มีปัญหาบอกเลย ขนาดขุดฉันยังเฮ้ยทุกคนได้แล้วไม่ได้แล้วของมันตันอีกแล้วเต็มนั่นเองนะครับ อุ้ยเกือบตายนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาด้วยนะครับดำทำว้าวนี่มันที่ไหนเนี่ยไม่นะเดี๋ยวเราลองเอาด่านนี้ไปสู้กับ monster ดีกว่าทุกคนไหนๆมันก็จะมืดแล้วด้วย time set night ไปเลยจะกลัวอะไรอีกดาบนี้มันก็แบบ of God แล้วอะครับก็มาดิครับเดี๋ยวอย่าบอกว่า peaceful จริงด้วย hard ไปเลยครับอย่าไปกลัวอย่าไปเกรงกลัวครับผมนั่นไงทุกคนเห็นตัวนึงไกลๆไหมเดี๋ยวผมจะใช้ดาบเนี่ยอะไรนะผมเรียกวันนั้นแล้วนะ เอางี้ก่อนแล้วกันดาบหมุนนะถ้าง่ายๆก่อนดาบหมุน <laughs> ง่ายดีแม่งเอ้ยคิดท่าชื่อท่าไม่ได้แล้วเตรียมหาศัตรูรายต่อไปนะครับเราเห็นไกลๆแล้วครับดาวกระจายวงจักรนี่โคตรเท่โคตรเวอร์นี่อีกตัวนึงครับดาวกระจายวงจักรนี่บอกเลยยังไม่ได้ทันได้ฟันผมอ่ะ เจ๋งมากอ่ะมันเท่อ่ะเนี่ยทุกคนเห็นแมงมุมตัวนั้นไหมผมว่าไม่ได้ว่ะไม่โดนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนมีต้นไม้บังอยู่ว่ะต้นไม้ช่วยนายไว้นะแมงมุมเอ๋ยตีแน่โดนเต็มๆบอกเลยเมื่อกี้เต็ม10ให้เต็มให้10อ่ะไกลๆขนาดนี้มันโดนป่าวะ เฮ้ยหลบว่ะหลบว่ะโคตรเจ๋งเฮ้ยโคตรเจ๋งคืออะไรโคตรเจ๋งนี่โดนแน่จังหวะนี้ยืนนิ่งๆอย่างนี้เจือคอขาดเลยโหดมากแล้วเฮ้ยเปิดนะทุกคนดูนะ โดนอะไรจะเอาเราเหรอบอกแม่งดาบนี้แม่งสุดโต่งเกินโอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาดาบเนี่ยไปตีกับมังกรดูดีกว่าไหมว่าจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ฐานทัพมังกรเลยแล้วกัน
เจ้าเอาละฮะทุกคนก็เราถึงแล้วนะครับกับฐานทัพมังกรนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวข้างบนก่อนแล้วกันผมต้องเอาอะไรบ้างต้องทำอาหารก่อนเลยอย่างแรกนะครับแล้วก็เอานี้มาตรงนี้จากนั้นก็เอานี้แล้วก็เอาบล็อกมาเยอะๆแล้วก็เอาอาหารไว้อยู่แรกๆนะครับครับไป let's go เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ต้องขึ้นไปปีนไปก็ได้นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เราปานี่ไปเลยจะโดนเปล่าไม่ถึงอ่ะทุกคนเฮ้ยถึงอยู่ทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อนเฮ้ยมันไม่ถึงอยู่ดีว่ะต้องถึงแล้วแหละจังหวะนี้ตีโดนไปหนึ่งอันครับเราไม่ต้องหาธนูละชิวเลยโดนแบบว่าไม่โดนอ่ะทุกคนต้องต่ำกว่านิดนึงเฮ้ยได้นอนโอ้ยรีบหลบก่อน เอ้ยไม่ถึงอ่ะโอ้ยยากอ่ะทุกคนมันไม่ได้ยากมันโอ้ยมันมาเอ้ยมันยิงอะไรมาเนี่ยขี้ฟันมังกรเราต่อขึ้นไปดีกว่าเฮ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นเฮ้ยเกือบแล้วก่อนนะครับก่อนที่เราจะโดนมันเป่าอะไรมาอีกนะครับทุกคน อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอ้ยเดี๋ยวโอเค we go ไม่นะ รีบหลบรีบหลบรีบหลบรีบต้องรีบหลบเลยขี้ฟันมังกรมาอีกอันหนึ่ง ไม่ โอเคทันนี่แหละอันตราย ของดาบหานี่คือแบบมันอาจจะแบบคือยังไงอ่ะเขาเรียกอะไรทรยศมันอาจจะทรยศเราได้ตลอดนะครับทุกคนอุ้ยโดนมังกรเฉยโอเคตรงนี้เราต้องปีนเองใช่ไหม let's go เอ้ยเดี๋ยวผมว่าจะได้ลูก Ender มันได้ปะไม่ได้อ่ะเฮ้ยผมมี2อันเฉยเลยว้าว จะบอกฉันได้โอ้ใช้ได้2อันเลยหรือเปล่าเนี่ยฮึบฮึบอุ้ย2อันเลยเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงอันนี้เจ๋งจริงเอ้ยไม่ดิหายไปอันนึงทุกคนเข้ามาดิครับดาบนี้ก็ทีเดียวแตกหมดอ่ะโอ้ยเสียงอะไรดังจังเลยอ่ะดาบนี้แตกหมดผมบอกดาบนี้ก็ of God และกับเกาะที่เราหามาด้วยตนเองจริงๆนะครับเฮ้ยโอ้มันตีไข่มันตีนี่ด้วยแบบใครอยู่ใกล้กันอ่ะมันจะตีแบบรวบไปเลยทุกคนตีหมู่เขาเรียกกันมานี่มานี่ดูนะเอ้ยไม่มันไกลไปมันต้องอยู่ใกล้กันมากเลยมานี่เลยจะนี่ตาย3เลยนะ triple kill my god โหดเกินโหดเกินไปแล้วดาบนี้โหดเกินไปแล้วเราขึ้นไปทางนี้กันครับก็เดี๋ยวเราใช้ Ender Pearl ในการอะไรของนายอะอะไรของนายรีบขึ้นไปก่อนรีบขึ้นไปก่อน โอ้ไม่โอเคเกือบตายเกือบตายดีนะแบบยังแบบไหวพริบทันอยู่ไปฮิวเลือดก่อนได้ไหมโอเคขอฮิวเลือดก่อนนะครับโอ้โหอันนี้สูงมากเลยอะแถมเราทำไปแล้วด้วยนะ โดนนี่เลยก็ว้าไปตรงนั้นก็ขอฮิวก่อนเดี๋ยวเผื่อมันมาเฮ้ยโดนอะไรวะแม่งมังกรเฮ้ยมึงเนาะบักห่าเอ้ย โอเคมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ฮิวขอฮิวก่อนนะจ๊ะดูมันจะเอาผมอย่างเดียวเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบก่อนมันโหดมากครับฮิวก่อนต้องฮิวอย่างเดียวไม่นะไม่นะมันอย่านะอย่านะอีกแค่นิดเดียวเองผมจะไม่ปาดาบก่อนนะครับทุกคนคือถ้าใช้มือได้ก็คือจะใช้มือตีนะครับเพราะว่าดาบมันอาจจะทำให้ผมตกได้ โอเคสวยน่ารักนี่ไงทุกคนเฮ้ยโดนอยู่ ไป ถลายไปเรื่อยๆถลายไปเรื่อยๆโอเคฮิวตรงนี้ต้องฮิวโอ้ my god อย่านะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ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 ขอร้องเร็วๆเร็วๆอีกนิดเดียวเอง ต่อมาแล้วก็ขอฮิวก่อนจากนั้น วางปุ๊บปุ๊บตีโอเคหมดแล้วจ้า ยังไงเหรอยังไงเหรอปาได้ไหมไม่โดนด้วยฮะกลับมา โอเคไปด้านหลังนะครับทุกคนเสียงดังมากด้วย ตีไปตีไปตี โอ้เชดโอเคได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวทำไมดาบผมมี3อันเลย เฮ้ย เดี๋ยว มึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวตายเลยเหรอแล้วเมื่อกี้ที่ผมตีนี่คือ damage คือปกติใช่ไหมพอปาใช่ไหมทุกคนใช้ดาวกระจายวงจักรปั๊บตายเลยไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงกลายเป็นไข่มังกรเลยครับแล้วแบบไม่มีฉากจบเท่ๆด้วยนะอะไรเดี๋ยวมันโหดเกินไปแล้วนะโอเคครับไหนๆก็เดี๋ยวก็จบเกมกันไปแล้วนะเดี๋ยวผมว่าจะอันนี้ให้ดูนะครับจะรีวิวทีละอันให้ดูนะครับว่าความสามารถของมันจะแตกต่างไปยังไงบ้างนะครับแบบดาบไม้ดาบหินดาบเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคไปดูกันเลยมาถึงช่วงการรีวิวแล้วนะครับก็แต่ละดาบนะครับก็แตกต่างกันไปตามความเหมาะสมนะครับก็คือดาบไม้ก็จะค่อนข้างที่จะพูดตามตรงคือกากเลยนั่นแหละครับนะส่วนดาบหินก็จะเป็นแบบ กากน้อยกว่าแล้วกันแล้วก็ดาบเหล็กก็จะเป็นค่อนข้างที่จะโอ้เริ่มแล้วเริ่มแบบโหดขึ้นแล้วนี่2ดาบนี้ก็คือจะเหมือนกันนะครับดาบทองแล้วก็ดาบเพชรก็คือไม่ต้องพูดถึงนะครับมันต้องโหดแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าดาบนี้อะดาบ god มันคือดาบ god นั่นเองนะครับอย่าไปพูดถึงเลย netherite นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ดาบไม้กันก่อนนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้มั่งนะครับ damage ของมันก็คือดาบไม้ที่แบบว่ามีหลายๆอันมารวมกันอะ feel ปะมีหลายๆอันมารวมกันอะแต่มันไม่สามารถปาได้ครับนี่ครับคือมันปาไปไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยปาไม่ได้ครับทุกคนคือความสามารถรากกากมากเลยนี่ดูโอ้สวยมาก เป็นปกคลิปได้เลยนะเนี่ยอันต่อไปนะครับก็คือ spin ครับผมไม่ใช่ spin stone spin นะครับก็คือดาบหินนะครับที่แบบ damage ก็จะแรงกว่าไก่มันต้องเจ็บตายอยู่แล้วมีใครแถวนี้ให้ลองบ้าง2ทีตายก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันสามารถปาได้นะครับอันนี้แต่เรียกว่าที่ตัดหญ้าเลยก็ว่าได้นะครับดูนะ3 2 1ไม่สามารถทำลายหินไม่สามารถทำลายไม้ไม่สามารถทำลายใบไม้ได้ป่าวะไม่ใบไม้ได้อยู่นะครับไม้ได้อยู่เนี่ยไม้ได้อยู่แต่คือเรียกว่าที่ตัดหญ้าดีกว่านะครับทุกคนเอาไว้ตัดหญ้าได้เลยนะครับผมบอกเลยเนี่ยที่ตัดหญ้าตรงไหนได้บ้างนี่เลยหญ้านี่เลยหญ้ารกๆพอดีตัดหญ้าขอตัดหญ้าหน่อยนะครับพอดีมีคนจ้างผมมาให้ตัดหญ้านะไปครับอันต่อไปก็คือดาบ iron นะครับเดี๋ยวผมว่าผมต้องเอามีตัวอะไรมาแบบทดลองได้มั้ง iron golem ไปครับ let's go ครับผมดาบไม้นะครับ เดี๋ยวผมมันสามารถปาได้แต่ว่าอ๋อคือมันต้องปาใกล้ๆมันถึงจะโดน damage เนี่ยมึงตีกูไม่ตายหรอกชาตินี้อะแต่ถ้าเป็นดาบหินก็ ตายเลยนะครับไม่ต้องรอช้านะครับไปครับอันต่อไปก็คือดาบเหล็กนะครับเดี๋ยวเราลองปาดู ตายเหมือนกันนะฮะโอ้ my god แล้วดาบนี้ก็ damage เท่าๆกับดาบเหล็กนะครับมันคือมันเหมือนกันอ่ะมันพี่น้องเลยก็ได้โอ้ my god แรงมาก ไม่ต้องพูดมากเลย แรงอยู่แล้วครับและความสามารถของมันก็คือเหมือนกับดาบเหล็กนะครับก็คือเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันมากเลยต่อไปเป็นดาบเพชรนะครับ ฮะเดี๋ยวผมตีทีเดียวเองเมื่อกี้ไปหนึ่งแถมไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายด้วยเวอร์มากเลย โหแรงมาก ตายไปซะ นี่โอ้โหเฮ้ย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  โหนี่ความสามารถมึงโหดมากกว่าดาบ netherite กูอีกนะแต่ข้อเสียมันคือจะไม่ได้บล็อกเว้ยทุกคน netherite อ่ะมันเป็นดาบที่สามารถได้บล็อกด้วยแล้วก็ความสามารถโหดมากด้วยนะครับไม่เชื่อนะครับดูจากอันนี้เลยแล้วกัน นี่ โอ้โห3ทีตาย iron golem 3ทีตายนี่ครับทุกคนดูนะ มันจะได้บล็อกนะครับแต่ว่าดาบเพชรจะไม่ได้บล็อกนะครับ เห็นไหมความสามารถคล้ายกันก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้บล็อกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเช็คความลึกก่อนนะครับ อ๋อต้องปาข้างนะครับต้องปาเป็นข้างๆเดี๋ยวมาดูความว่าใครมันลึกกว่ากันนะครับไอ้นี้ก็คือ netherite นะครับก็จะมาตรงนี้เดี๋ยวเช็คจากอันนี้เลยแล้วกันความรู้สึกอ๋ออันนี้มันเป็นเหมืองเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหอันนี้ลึกกว่าเว้ยเพชรโหดกว่าเยอะเลยความแบบระยะหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะโหดกว่านะครับแต่ว่า netherite มันก็ความ damage อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับก็คือดาบ netherite อ่ะหายากแล้วมันก็ damage ก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วเนาะโอเคทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับใครอยากเล่นเดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ description ให้นะครับผมนะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ 1.16.3 ใช่ 1.16.2 นั่นแหละทุกคนไม่รู้ 1.16.2 หรือ 1.16.3 นะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์เยอะๆนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำการคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับบาย โคตรสวยเลยคนดู